กรณีศึกษาการประยุกต์ใช้ Design Thinking กับการผลิตสินค้าบริษัท อีเกีย การผลิตสินค้าโดยเฉพาะสินค้าใหม่อย่างเฟอร์นิเจอร์ มีการนำ Design Thinking หรือกระบวนการคิดเชิงออกแบบ มาใช้เพื่อปรับปรุงและพัฒนาแนวทางการผลิตสินค้าที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า หรือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต เช่น ต้นทุนการผลิต หรือแนวทางการผลิตที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังทำให้องค์กรสามารถประเมินความคุ้มค่าของการผลิต ต้นทุน และค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นหากมีการผลิตสินค้าชนิดนั้นขึ้นมาจริงๆ ทำให้องค์กรสามารถตัดสินใจได้อย่างคุ้มค่า ขั้นตอน Empathize เป็นการทำขั้นตอนนี้ภายในองค์กร โดยการรวบรวมบุคคลที่เกี่ยวข้องเพื่อเข้ามาประชุม เช่น ฝ่ายออกแบบ ฝ่ายผลิต ทีมเทคนิคการผลิต และซัพพลายเออร์ของบริษัท กลุ่มคนเหล่านี้จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสินค้า กระบวนการผลิต วัสดุอุปกรณ์ และรายละเอียดต่างๆ ทำให้สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการออกแบบกระบวนการผลิตสินค้า ตลอดจนการเลือกใช้วัสดุในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ เก้าอี้ได้อย่างเหมาะสม ในขั้นตอน Define บริษัท อีเกีย มีการหารือร่วมกันและสรุปประเด็นที่จะพัฒนาด้วยกระบวนการใช้ Design Thinking ผ่านการตั้งคำถามกับทีมงานว่า เราจะผลิตเก้าอี้ที่ใช้ในบ้านที่มีราคาประหยัด แต่มีการออกแบบและการใช้เทคนิคการผลิตที่ดีได้อย่างไร คำถามนี้ได้กลายเป็นประเด็นในการ ideate ของทีมงาน อีเกีย ที่จะต้องมีการระดมสมองหรือ brainstorming ในการประชุมร่วมกันระหว่างทีมงาน ทีมออกแบบ ทีมฝ่ายผลิต ซัพพลายเออร์ ตลอดจนเจ้าหน้าที่เทคนิคการผลิต การระดมสมองร่วมกันทำให้พวกเขาสามารถค้นพบวิธีการผลิต และการทดสอบที่เหมาะสมได้ จึงแน่ใจว่าในขั้นตอนของการผลิตต้นแบบผลิตภัณฑ์ จะสามารถออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมและคุ้มค่าได้ ขั้นตอน Prototype ทีมงานเริ่มต้นการออกแบบผ่านการสเก็ตภาพของสินค้าออกมาบนหน้ากระดาษ ตามด้วยการผลิตโมเดลต้นแบบขนาดจิ๋ว เพื่อลดต้นทุนในการสร้างต้นแบบ รวมไปถึงทำให้สามารถประหยัดเวลาในการใช้ผลิตต้นแบบที่รวดเร็ว จากนั้นมีการพิจารณามุมและองศาต่างๆของต้นแบบ ตลอดจนวัสดุที่ใช้ เพื่อที่จะทำการวิเคราะห์ว่าการผลิตจริงนั้นจะสามารถทำได้หรือไม่ เมื่อผลการวิเคราะห์ออกมาเรียบร้อย จึงเริ่มต้นผลิตตัวต้นแบบขนาดหนึ่งต่อหนึ่ง หรือที่เรียกว่าเท่ากับขนาดจริง มาทำการทดสอบอีกครั้ง จนแน่ใจว่าถ้ามีการผลิตจริงแล้วจะสามารถทำให้เกิดการผลิตที่มีประสิทธิภาพ และเกิดความคุ้มค่าได้จริงๆ
กอง Logistics กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม